อย่างดีเลยอะครับ มันจะเทพไปไหนเนี่ย เทพสุดๆ ทุกคนครับ ผมขอให้ทุกคนกดไลค์ผมได้ไหมครับ 1,000 วิวก็ได้ ขอให้ไม่เกิน 1,000 วิวครับ ไม่เกิน 1,000 วิวครับ หรือว่ากดแค่ไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าหรอก ขั้นตอนแรกเราก็ไปหาล้อเล็กๆมาครับ แล้วก็เอาเสียม เอ้ย เอาที่ตักดินนะมาไว้ แล้วก็เอารถขนของรถนั้นนะครับ มาไว้ เปลี่ยนคนนะครับ มันนั่งได้คนละคน โอ้โห นี่มันเหมือนเครื่องเล่นรถไฟเลยครับ ใครอยากมาบ้านผม search ใน Google Map เสาไฟเลยครับ โอ้ รถเกือบโดนแล้ว เบอร์ดิ้ง เละ มันลงยากนะครับทางแบบนี้ โอ้โห เลยรถอย่างเดียว คุณน้องครับ คุณน้องเหนื่อยไหมครับ ไม่ ตกใจหมดเลย เฮ้ย อยากลงแล้วตกใจนะ นี่คือรถน้ำหรือรถขนของ เกือบล้มเลยอะ เอาท่อแต่งนะ ท่อแต่ง เย้ เย้ นี่พวกเราก็จะไปบิกินี่เหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเข้าอะ เฮ้ย อย่า ผมปรับกล้องให้ดีก่อนนะ คุณนอกครับ โคตรเก่งเลยอะ เอ้า ทำไมจะถอยหลังอะ โอ้ย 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 ในช่วงนี้เป็นฤดูร้อน มัน ผมจะบอกว่ายังไงครับ มันเป็นฤดูหนาวแต่มันไม่หนาวเลย มันร้อนนะ นี่นะ ผมขอเรียกว่าฤดูร้อนได้ไหมครับ เฮ้ย คุณนอกครับ คุณนอกจะทำ slow motion เหรอครับ โอเคครับ ขับดีๆนะครับ เอ้า ท่อระบายน้ำ บ้านผม เก้า ขับดีๆนะครับคุณนอก อ้าว อีสโต อีสโต โว้โห ขับโคตรเร็วอะ คุณนอกระวังนะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันจะเจ็บนะครับ หรือถึงได้นอนโรงพยาบาลเยอะเลย เฮ้ย ระวังตกหลุม โอ้ เสร็จ slow motion แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากดูแอนิเมชันผมก็ไปดูในคลิปผมเลยครับ ว่าผมทำแอนิเมชันฟรี ฟรีคลิป สวยไหมครับ โอ้โห รถมาเต็มเลยสี่คัน โคตรสี่คันเลย จบการประชุม โอ้โห